สวัสดีค่ะ คนเกิดปีมะเมียนะคะ คลิปนี้ค่ะเป็นคลิปดวงคนเกิดปีมะเมียประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรื่องของการงานการเงินความรักแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ แม่หมอใช้ไพ่สองสำรับประกอบกันนะคะ ไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลค่ะ เนื่องจากว่าเป็นการเปิดไพ่โดยรวมนะคะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ ดังนั้นก็ขอให้คนเกิดปีมะเมียที่เข้ามารับชมคลิปเนี่ยรับชมกันเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เราดูกันในภาพรวมค่ะ ภาพรวมที่นะแม่หมอจะเน้นคำทำนายที่สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้จริงนะคะ มาเริ่มที่เรื่องของการงานค่ะ การงานในเดือนเมษายนสำหรับคนเกิดปีมะเมียนะอาจจะมีหลายเรื่องที่ทำให้คุณต้องพยายามที่จะปล่อยวางนะคะ พยายามปล่อยวางนะทำความเข้าใจกับสถานการณ์ในเรื่องของการงานนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำงานร่วมกับคนอื่น การทำงานเป็นทีมนะคะ ต้องเอ่อเน้นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารที่ชัดเจน ตัวคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะ ทำไมเรื่องนี้ฉันต้องทำอยู่คนเดียวนะ <laughs> ทำไมคนอื่นไม่ช่วย ก็อาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นแบบเล็กๆนะคะ อาจจะมีความรู้สึกแบบนั้นเล็กๆ หรือหลายๆท่านก็อาจจะรู้สึกเหมือนตัวเอง เออ ก็ดีทำ ทำคนเดียวก็ ก็โอเคนะ <laughs> มัน มันก็จะลดปัญหาลงได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะแหมที่บอกว่าต้อง ต้องปล่อยวางต้องทำใจเนี่ยจริงๆเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยมีแนวโน้มว่านะคุณอาจจะมีปัญหากับการทำงานร่วมกับคนอื่น มัน มันเหมือนกับ เอ่อ การสื่อสารกันไม่เข้าใจกัน เขาไม่เข้าใจเรา เราไม่เข้าใจเขา หรือบางทีขาดการสื่อสารที่เหมาะสมระหว่างกัน อาจจะมีการใช้อารมณ์นะคะ มีการใช้คำพูดที่ไม่ระวังนะ อาจจะเป็นคำพูดจากเราหรือคำพูดจากเพื่อนร่วมงานหุ้นส่วนหรือบริวารนะคะ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะ ใครบางคนก็ใจร้อนนะคะ ใจร้อนวู่วามนะ ก็เลยอาจจะทำให้มีปัญหาในการทำงานร่วมกันบ้าง คงจะต้องใจเย็นๆ แล้วก็พยายามที่จะปล่อยวางให้อภัยได้ก็ให้อภัยนะคะ นะ คือจริงๆแล้วควรจะถ้ามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนที่คุณทำงานด้วย หรือมีปัญหาในการไปติดต่อประสานงานใดๆ ขอให้พยายามที่จัดการให้เสร็จลุล่วง แล้วก็เคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้ภายในครึ่งเดือนแรกนะคะ อย่าให้มันแบบว่าเลยไปจนถึงครึ่งเดือนหลังนะ แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ครึ่งเดือนหลังเนี่ยถือว่าทุกอย่างจะเริ่มดีขึ้นนะคะ ครึ่งเดือนหลังอ่าเห็นไหมนะสบายใจขึ้นนะคะ มีความสุขมากขึ้น คือยังไงเคลียร์กันได้ภายในครึ่ง ภายในครึ่งเดือน ต่อให้คุณไม่อยากเคลียร์ คุณเฉยๆนิ่งๆ แต่ว่ารู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาก็ เขาก็น่าจะ เขาน่าจะมาเคลียร์อะไรกับเรานะคะ ถือว่านะผ่านไปช่วงครึ่งเดือนแรกนะ เพราะว่าครึ่งเดือนหลังเป็นไพ่ของความสุขละเป็นไพ่ของความสุข เป็นไพ่ของการทำงานอย่างสบายอกสบายใจนะคะ งานเติบโต งานก้าวหน้า มันก็จะมีข่าวดี คือทุกอย่างมันเริ่มไปได้นะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลัง เพราะฉะนั้นถ้าคุณคาดหวังเรื่องของการงาน คาดหวังข่าวดี คาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดีกับความรู้สึกของคุณ คุณจะได้ในครึ่งเดือนหลัง นะความสำเร็จอะไรพวกนี้นะคะมันก็จะเป็นไปตามขั้นตอนนะคะมันมันไม่ใช่ว่าได้ได้แบบถึงที่สุดนะแต่ว่าคุณจะพอใจกับสิ่งที่คุณได้รับแน่นอนนะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ใหม่ความรับผิดชอบใหม่หรือแม้กระทั่งการเริ่มต้นใหม่ๆไอเดียความคิดสร้างสรรค์นะคะจินตนาการอะไรก็ตามแต่เนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงแน่นอนภายในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะแม่หมอมองว่าการงานถือว่าดีมีแค่ระวังในช่วงครึ่งเดือนแรกแต่เราจะทำยังไงเพื่อให้ครึ่งเดือนแรกมันดีกว่านี้นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้คำพูดคำจาของเรานะคะหรือเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะถ้าระวังตรงนี้ได้ก็ไม่มีปัญหานะคะ คือเราไปห้ามคนอื่นไม่ได้เราก็ต้องห้ามปากห้ามใจห้ามห้ามอารมณ์เราแทน ต่อไปมาดูเรื่องของการเงินค่ะ สักครู่นะคะ การเงินคนเกิดปีมะเมียนะคะ Oracle นะคะไพ่การเงินไม่ขึ้นมานะคะสำหรับ Oracle นะนั่นหมายความว่าบางทีการเงินมันอาจจะเอ๊เหมือนกับมันจะไม่ได้ไม่ได้เด่นมากสักเท่าไหร่นะคะอ่าไปอีกแล้วนะมันเหมือนกับว่า <laughs> คุณเองคุณต้องต้องมองหาหนทางหรือลู่ทางในการที่จะเออเอ๊ะทำยังไงถึงจะได้เงินมากขึ้นนะคะนะอยู่กับเรื่องของการเรียนรู้นะการพัฒนางานหรือการทำอะไรที่มันใหม่ๆนะอาจจะต้องอาศัยแบบว่าเออมีคนมาช่วยแนะแนวทางประมาณนี้นะคะ แหมไพ่มันก็ออกมาแบบสมเหตุสมผลนะไม่มีอะไรฟลุกๆเอา <laughs> ไม่มีอะไรฟลุกๆเข้ามานะคะนะเออช่วงครึ่งเดือนแรกนะครึ่งเดือนแรกเนี่ย ตัวคุณเองต้องวางแผนการเงินใหม่ นะมีไพ่ของการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงซึ่งมันถึงจุดที่คุณจะต้องเปลี่ยนได้แล้วนะคะเปลี่ยนแนวความคิดเรื่องการเงินเปลี่ยนวิธีการหาเงินเปลี่ยนวิธีการใช้เงินนะต้องมีการวางแผนใหม่ใครที่มีหนี้สินต้องเริ่มคิดแล้วนะว่าเราจะเคลียร์หนี้สินได้อย่างไรนะคะบางท่านบอกว่าเออเนี่ยฉันจะจ่ายเอ่อจ่ายบัตรเครดิตเนี่ยขั้นต่ำตลอดเลยนะคะนะต้นเดือนเมษายนไม่ควรจะขั้นต่ำนะคะนะจ่ายให้ได้เยอะๆแล้วพยายามเคลียร์ออกไปให้ได้เยอะมากที่สุดมันมีโอกาสเหมือนกันว่านะอาจจะมีใครสักคนนะคะนำข่าวดีนะนำข่าวดีเรื่องของเอ่อการเงินมาให้คุณซึ่งทำให้คุณได้รู้สึกเหมือนกับว่าเริ่มมีคือข่าวดีเนี่ยมันไม่ใช่ตัวเงินนะ มันไม่ใช่ตัวเงินแต่มันเป็นข่าวดีที่คุณจะรู้ว่าอ๋อฉันจะต้องวางแผนแบบนี้วางแผนแบบนี้คือมันเหมือนกับว่าคุณจะเริ่มมีความหวังนะคะ มันเหมือนกับว่าเริ่มมีความหวังเริ่มวางแผนได้ชัดเจนมากขึ้นมองเห็นอนาคตทางการเงินของตัวเองได้ได้ดีขึ้น นะคะนะโอกาสที่จะมีการเซ็นสัญญาเรื่องของการงานหรือมีงานใหม่ๆเข้ามาซึ่งคุณรู้ว่าถ้าคุณทำงานสำเร็จเงินคุณได้แน่นอนเนี่ยนะภายในครึ่งเดือนแรกนี่แหละนะคะช่วงกลางเดือนเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันมันดูเหมือนกับจะสมดุลมากขึ้นจะโอเคมากขึ้น นะช่วงครึ่งเดือนหลังอาจจะมีตึงมือบ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลังมีตึงมือเพราะอาจจะเป็นไปได้ว่าเงินที่รอคอยอาจจะมาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะนะมันมีเงินที่รอที่จะมาถึงมือคุณอยู่นะแต่อาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะต้องใช้พลังเยอะหน่อยในการที่จะคว้ามาให้ได้นะคะเช่นทำงานหนักขึ้นนะคะแล้วก็อาจจะต้องไป บางคนต้องพยายามที่จะ เขาเรียกว่าทำงานให้เยอะกว่าคนอื่นนะใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นประมาณนี้นะต้องหมุนเงินพอสมควรค่ะ ครึ่งเดือนหลังหมุนเงินพอสมควรอาจจะมีความกดดันบางอย่างนะคะในเรื่องการเงินแต่เอาตัวรอดได้นะคะคือหน้าไพ่อ่ะมันไม่ใช่อุปสรรคแบบ แบบที่จะต้องแบบโอ้โหต้องอดทนต้องแบบว่าเออแย่เลยเนี่ยไม่ขนาดนั้นนะคะมันอยู่ในเกณฑ์ที่คุณจัดการได้เพียงแต่ว่ามันไม่เหนือความคาดหมายแล้วก็มันไม่สามารถที่แบบว่าเออเราจะมาทำแบบเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ที่ต่างออกไปอ่ะมันไม่ได้ นะคะก็หมุนกันไปตามสมควรเนาะเออเอาเป็นว่าก็พยายามหมุนไปให้ได้แล้วก็มองหาหนทางใหม่ๆนะคะลู่ทางใหม่ๆที่มันจะเข้ามานะคะซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นอะไรที่สมเหตุสมผลไม่ได้มากกว่าที่ที่ที่เราทำอะค่ะเนาะเออ อ่ะต้องวางแผนกันดีๆนะคะ ลองปรับดูค่ะ พยายามเคลียร์ภาระดอกเบี้ยอะไรพวกนี้ไปให้ได้ เรามาดูความรักกัน คนเกิดปีมะเมียคนโสดนะคะคนโสดความรักของคุณในเดือนเมษายนค่ะ ออราเคิลก็ออกแนวเงียบๆนะคะ <laughs> ออราเคิลออกแนวเงียบๆครึ่งเดือนแรกนะนะอยู่แบบเหงาๆนะคะอยู่แบบคนโสดอยู่กับตัวเองนะคะใช้มีเวลาส่วนตัวนะคะนะเข้าวัดฟังธรรมแล้วก็รู้สึกว่าเอออยู่คนเดียวก็ สงบสงบสันโดษนะคะช่วงกลางเดือนอาจจะ มีบ้างมีแบบเหมือนกับว่าเสน่ห์เริ่มเริ่มแรงนะเริ่มมีเสน่ห์อาจจะเริ่มมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในช่วงกลางเดือนนะคะผู้ชายผู้ชายปีมะเมียเนี่ยมีโอกาสที่คุณจะเจอผู้หญิงที่ที่คุณชอบผู้หญิงที่ใช่ผู้หญิงที่คุณรอคอยมานานผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบสุดๆแต่ว่าคุณต้องใช้ความพยายามในการที่จะไปคุยความพยายามในการที่จะจีบเพราะว่าผู้หญิงคนนี้ต้องบอกว่าสเปคเขาอะสูงมากนะคะถ้าไม่เจอคนที่คู่ควรเขาก็จะไม่สนใจเขาก็อยู่ของเขาแบบนี้เขาคุยกับคุณเขาอาจจะชอบคุณนะคะเขาอาจจะไม่ได้ปิดกั้นตัวเองจากคุณแต่ว่าเขาก็ไม่ได้กระตือรือร้นที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะคุณต้องเป็นฝ่ายรุกคุณต้องเป็นฝ่ายพยายามเป็นคนที่ใช่ให้ได้นะคะ ผู้หญิงพี่ผู้หญิงปีมะเมียคุณมีความสุขอยู่แบบนี้แหละมีความสุขที่จะได้บริหารเสน่ห์มีคนมาพูดมีคนมาคุยแต่ว่า ก็ คุณยังไม่รีบร้อนน่ะแม่หมอมองว่าคุณยังไม่รีบร้อนนะมีโอกาสเหมือนกันที่อาจจะมีคนที่แบบว่านะมีครอบครัวแล้วมีภาระแล้วอะไรแบบเนี้ยมาชอบเราก็ต้องดูให้ดีนะคะนะอะไรที่มันไม่ถูกต้องที่มันไม่เหมาะสมเราก็ไม่ต้องสนใจเนาะนะช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นช่วงที่คุณเองคุณก็ยังอยู่กับภาระส่วนตัวของคุณคุณก็ <laughs> คุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าคุณขออยู่สถานการณ์แบบเนี้ยไปก่อนยังไม่ได้เปิดกว้างยังไม่ได้คิดว่าจะต้องผูกมัดยังไม่ได้คิดว่าจะต้องพัฒนาความสัมพันธ์นะมีโอกาสที่จะมีแบบว่ามีต่างชาติมาคุยด้วยหรือมีโอกาสเป็นการพูดคุยทางไกลนะคะหรือคุยกันแบบคุยออนไลน์โอกาสในการพัฒนามีแน่นอนเพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ถึงขั้นว่าจะพัฒนาแบบเลื่อนขั้นใน ในในเดือนเมษายน แต่มีแน่คุณจะรู้สึกว่าอืมคุณชอบเขาและเขาก็ชอบคุณ เป็นมิตรภาพดีๆที่เกิดขึ้นแต่คุณต้องไม่เก็บตัวนะคนเกิดปีมะเมียคุณคนโสดปีมะเมียคุณต้องไม่เก็บตัวออกงานงานเลี้ยงงานสังสรรค์ปาร์ตี้อะไรไปเลยไปเลยไม่ว่าจะเป็นงานครอบครัวหรือไม่ใช่งานครอบครัวอะไรก็ตามแต่เพื่อนฝูงนะคะนัดกินข้าวโน่นนี่นั่นไปเลยนะคะหรือบางทีถ้าส่วนใหญ่มันก็จะมาทางคุยออนไลน์ด้วยนะคะบางทีก็มีคุยออนไลน์แล้วพวกเนี้ยอาจจะครึ่งเดือนหลังอ่ะ อาจจะต้องมีการแบบเออมีนัดกินข้าวมีนัดเดทนัดเจอตัวเป็นๆนะคะต้องมีกิจกรรมร่วมกันนะเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์มันเหมือนมันพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งอะค่ะถ้าคุณยังคุยกันไหนแต่ในออนไลน์มันก็จะเป็นออนไลน์เป็นส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราก็เราก็มีข้อจำกัดของเรานะเขาก็มีข้อจำกัดของเขาคือต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในพื้นที่ของตัวเองแต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่มีการนัดกินข้าวเอ่อนัดเจอกันนะคะมันก็จะทำให้มิตรภาพเนี่ยมันมันเพิ่มพูนขึ้นโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ก็มีนะคะก็ฝากฝากคนโสดปีมะเมียไว้นะคะอาจจะ มีแววว่าภายในสิ้นเดือนอาจจะมีแบบ เปิดตัวมีเดทมีขอเป็นแฟนนะคะ ถือว่าถือว่าดีค่ะ ความรักคนที่มีแฟนมีคู่ล่ะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คนเกิดปีมะเมียที่มีแฟนมีคู่ เป็นไพ่เรื่องของการงานนะคะการประชุมเป็นไพ่เรื่องของการวิ่งหาเงินนะคะแล้วก็เป็นไพ่ของการที่เออใช้เวลาร่วมกันแต่ว่ามันก็เป็นเป็นเวลาร่วมกันในการใช้ที่แบบว่าเอ่อในเรื่องของการงานเรื่องอะไรที่มันไม่โรแมนติกเรื่องที่เป็นจริงเป็นจังเรื่องของการวางแผนอนาคตด้วยกันนะคะ มันก็ดูเหมือนกับเอ่อยุ่งเรื่องงานกับเรื่องหาเงินมากกว่านะคะ มาดูในส่วนของทาโร่ ทาโร่ก็ยังเป็นไพ่เงินขึ้นมานะคะ ไพ่เงินไพ่งานขึ้นมาแต่นะแต่มันเหมือนกับว่ามันไม่ได้มีอุปสรรคใหญ่โตเออความรักคุณมีแฟนมีคู่ไม่มีอุปสรรคใหญ่โตอุปสรรคของคุณกับแฟนคุณคือเรื่องของการทำงานและเรื่องของการพยายามที่จะหาเงินให้ได้มากขึ้น คนที่ยังไม่แต่งงานก็หาเงินให้ได้มากขึ้นเพื่อที่จะสร้างครอบครัวซื้อบ้านซื้อรถนะคะเก็บเงินแต่งงานสร้างความมั่นคงนี่คือสิ่งสำคัญในเดือนเมษายนตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียวนะคะมีการใช้เวลาร่วมกันคุยกันเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะนะวางแผนเก็บเงินเก็บทองประมาณนี้เนาะนะช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปก็จะมีเรื่องของการงานการเงินการประชุมฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะนะทำงานค่อนข้างเยอะแต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็อาจจะมีเบื่อเบื่อเซ็งๆบ้างต้องมีความพอดีนะคะต้องมีความพอดีถ้าคุณเป็นคนที่คุณรู้แหละว่าตั้งแต่ช่วงกลางเดือนไปคุณมีภารกิจในเรื่องของเอ่อมีประชุมมีเรื่องงานเรื่องโน้นเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะและไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนให้คุณให้คุณรู้ไว้เลยว่าแฟนคุณเบื่อ เบื่อแล้วเผลอๆเขาจะรู้สึกเหมือนว่าเขาจะเปรียบเทียบเปรียบเทียบแฟนตัวเองเปรียบเทียบความรักตัวเองกับความรักของเพื่อนความรักของคนอื่นแล้วก็จะยิ่งทำให้เบื่อมากยิ่งขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นต่อให้คุณทำงานเยอะนะมีประชุมนู่นนี่นั่นไม่ค่อยมีเวลาให้แฟนแต่คุณต้องไม่หลงลืมที่จะแสดงความเอาใจใส่แฟนคุณนะคะนะครึ่งเดือนหลังเวลาอยู่ด้วยกันจะมากขึ้นนะคะครึ่งเดือนหลังอยู่ด้วยกันมากขึ้นนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรโรแมนติกนะแต่ก็มันจะมันก็ยังเป็นลักษณะเหมือนการวางแผนอนาคตร่วมกันแต่แม่หมอถือว่าดีนะมันอาจจะไม่ได้โรแมนติกอาจจะมีช่วงเวลาสั้นๆช่วงกลางเดือนที่ใครบางคนรู้สึกว่าเบื่อหน่ายรู้สึกเซ็งๆบ้างแต่มันเป็นแค่ระยะเวลาสั้นๆอาจจะประมาณ สี่ถึงห้า วันนะคะแต่เดี๋ยวหลังจากนั้นก็จะได้มาใช้เวลาร่วมกันนะคะก็วางแผนอนาคตร่วมกันเหมือนเดิมนะคะมีอะไรพูดคุยกันนะคะคือคืออาจบางคู่ก็จะมีระยะห่างบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็เป็นระยะห่างที่คือต่อให้ไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณก็ยังมีเออมีแชทมีคุยกันไม่ไม่ห่างหายกันไปนะคะถือว่าอ่ะโอเคนะคนที่ทะเลาะเบาะแว้งกันโอกาสในการปรับความเข้าใจนะมีมีตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะคะ คุณคุณหาทางเลยคุณหาทางไปปรับความเข้าใจไปคุยแล้วก็พยายามช่วยกันหาทางออกหาทางแก้นะคะโอกาสที่จะยังกลับมาอยู่ด้วยกันกลับมาใช้เวลาร่วมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันน่ะก็ยังมีสูงมากนะคะคือไพ่มันไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องมาเลิกลากันหรืออะไรแบบนี้แต่เพียงแต่ว่าคุณทั้งสองฝ่ายต้องพยายามเติมเต็มนะคะต้องพยายามเติมเต็มสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างต้องการนะคะนะโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันมีตั้งแต่ต้นเดือนค่ะพยายามอาจจะต้องให้คนในครอบครัวเป็นเป็นสื่อกลางอันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแม่หมอถือว่าไพ่ออกมาดีในเรื่องความรักค่ะ สุขภาพนะคะ คงต้องดูในเรื่องของความเครียดนะคะนะแนะนำแนะนำให้หาเวลาไปเที่ยวเดินทางผ่อนคลายความเครียดนะคะนะแล้วก็พยายามที่จะช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนเนี่ยพยายามอย่าเครียดอย่ากดดันนอนให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอแล้วอย่าคิดในแง่ลบ นะคือบางทีสุขภาพจิตยิ่งพักผ่อนน้อยแล้วมีเรื่องเครียดพอสุขภาพจิตไม่ดีมันจะส่งผลต่อสุขภาพกายด้วยนะเมษายนนี้น่าจะได้เวลาในการที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวเพื่อให้ผ่อนคลายชาร์จแบตให้ตัวเองได้นะคะแล้วก็จะได้ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดสุขภาพก็จะพลอยดีไปด้วยนะคะ ดวงคนเกิดปีมะเมียค่ะประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะก็ถือว่าครบถ้วนทุกทุกเรื่องเนาะอ่านำไปปรับใช้ดูค่ะโอกาสหน้ามาเช็คดวงกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ